แร็คหลังคา G-Wagon คันนี้นะคะ ติดตัวถาดทรง RR02 สีดำค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร พร้อมด้วยความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50นะคะคานขวางทรง RB03 สีดำค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เดินทางมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เลือกแร็คหลังคาให้กับเจ้า G-Wagon คันนี้ด้วยรูปทรงที่สวยงาม เหมาะกับรถมากๆเลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะย้ำนะคะก็คือเป็นตัวถาดทรง RR02 สีดำค่ะ เป็น Aluminum รอบด้านเลยนะคะ แล้วก็น็อตที่ใช้ในการประกอบตัวถาด ก็เป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่นะคะ อยากติดแร็คหลังคา ชุดติดตั้งนะคะคานขวางนะคะ ทาง SCR นะคะ มีบริการสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ เรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ หนาแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0992825922 หรือ 0969824289 หรือจะแอดไลน์เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ที่ @SCRCXC นะคะ คุณลูกค้าใช้รถรุ่นไหนอยู่อยากติดแร็คหลังคาก็ทักเข้ามาสอบถามทางแอดมินได้เลยนะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะคะ เห็นไหมคะ ติดออกมาแล้วก็จะสวยสดงดงามตามภาพที่คุณลูกค้าเห็นอยู่เลยนะคะ แร็คสวยติดออกมายังไงก็สวยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ